ไปซัลโวบัก 3 เดือนกัน 3 เดือนแล้ว ยังบ่ทันได้โตอยู่ 3 เดือนกว่าๆ 3 เดือนกับอีก 8 มื้อแล้ว 3 เดือนกับอีก 8 มื้อ ยังบ่ทันได้โตอยู่ ไปลุ้นกันมื้อนี้ว่าเฮาสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะ ด้วยความสัตย์จริง โตดโปดอยู่ทั้งสองกองเลยพี่น้อง โตใหญ่ โตใหญ่มากๆ เดี๋ยวกะโพกบ่าวมีซ่อมแล้วก่อน เดี๋ยวกะโพกบ่าวมีซ่อมแล้วก่อน ว่าสิถ่ายแบบวิดีโออะ แล้วซูมเข้ามา มันไปก่อน โตใหญ่พี่น้อง โตใหญ่ โตใหญ่ <laughs> สุดเดือดอะ เอ้ย ไปหาเอาซัลโวปลาใจเย็น บ่าวมีใจเย็นได้อะ เพราะว่า 3 เดือนกว่าแล้ว บ่าวมียังถ่าได้โตนี้ เบิดเข้าเป็นสอบแล้ว เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้เป็นหยังสิถ่าบ่ได้ ลุยพี่น้องผม เจอ พ้อของดีแล้วพี่น้อง พ้อของดีแล้ว บอกแล้วว่ามาต้องได้ นั่นตัวหนึ่งนั่น นั่นตัวหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่งเด้อครับเด้อ นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ นี่ นี่อีกตัวหนึ่ง อ้าว เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮาสิแม่นบ่แม่นท่อนละพี่น้อง เฮาสิแม่นบ่แม่นท่อนละ สองตัวเฮาสิได้จักตัวเด้อครับเด้อ ต้มอิ่มอะ ต้มอิ่มอะพี่น้อง ต้มอิ่มอะ แป๊บหนึ่งพี่น้อง เจอกันแน่นอน จวด ซัลโวแล้ว โอ้ย กะโพกลม สะไคเอาสมวกมาพี่น้อง สะไคเอาสมวกมา บ่อยู่ บ่อยู่เลย โอ้ย เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย บ่อยู่ ไปอาลาดเลย ทั้งสองตัว โอ้ย โคตรเสียดายเลย โอ้ย อีหยังวะ โอ้ย บ่เข้าถ้ำเสือ บ่ได้ลูกเสือเว้ย โอ้ หลุบเข้าดินี่ หลุบเข้าดินี่ โอ้ กูว่าแล้ว โอ้ อยู่บ่ อยู่บ่อยู่ หมางป้าเขาออกกะฮู้ท่อนตัวอยู่ มันสิหลายพามพายอยู่นี่บ่ อยู่บ่อยู่ เดี๋ยวก็เห็นนำกันพี่น้อง แบบนี้บ่อยู่เด้อครับเด้อ บ่เห็นโต บ่เห็นลาย บ่มีความแม่นเลย คันบังกะโพกแตกมานี่ บ่อยู่พี่น้องผม บ่อยู่ ส่ำนี่แหละพี่น้อง แห้ว เอา ยามบ่วงต่อก็ได้ หลังจากที่เฮาได้อยู่หม่องนี้มื้อวานตัวหนึ่ง ใส่ละ ร่องรอยของเฮา เฮาลงใส่ เออ นี่ เฮาได้อยู่นี่มื้อวาน แบบระทึกขวัญมาก มุ่นอุ้ยปุ้ย เห็นบ่ ฮอย ฮอยมุ่นอุ้ยปุ้ย มันสิมีอีกบ่ถอดละ บ่ามีว่า แต่ว่า แต่เก่าหนูส่ำนี่มักสิมาเป็นคู่เป็นหมู่เทื่อละสองสามตัวนะ ก็บ่แน่ใจว่าสิมีบ่เนาะครับเนาะ นี่ขวยมัน มาเบิ่งฝั่งทางนี้บาดนี้ พี่น้องว่าตัวเดียวกันบ่ พี่น้องว่าตัวเดียวกันบ่ ขวยนี่ นี่ขวย นี่ขวยหนึ่ง มาสอดพี้ นั่นขวยหนึ่ง บ่าวมีก็เลยทดลองเลย กันเหนียว เอาบ่วงห่างไว้ นี่บ่วง เออ นี่หลักบ่วง นี่ก็หลักบ่วง มันพานบ่ บ่พานเลยพี่น้อง นี่หลักบ่วง แสดงว่าเป็นหนูโทน หนูตัวเดียวเนาะครับเนาะ เออ เป็นหนูตัวเดียวกัน เฮาได้ไปแล้วละ คันว่าจั่งซั้น คือมันขวดสอดคันแท้เลย เฮาสิไปเบิ่งอยู่บ่กองเขาทางพุ้น มื้อหลังจั่งไป ไป กลับไปดีกว่า <laughs> แม่นโชคดีบ่พี่น้องว่า ว่าแล้ว เนี่ยครับ คือคันเฮามาเดิกๆ สิ่งดีๆ มันสิเกิดขึ้นจั่งซี้ เบิ่งเอานี่ นี่ บูหญ้ามาแต่ไสพี่น้องว่า บูหญ้ามาแต่ไส คันบ่ขึ้นมาจากนี่ นี่ป่าเขาเห็นบ่ นี่ป่าเขา นี่ป่าเขา บาดนี้หม่องนี่น้ำหลาย มันต่อมาจากสาบ้าน ไอ้สานาเจเลยอะ นี่แหละครับ คันคาดสิได้จริงๆ มันบ่ได้ใส่หยังมากมายเลย เบิ่งเอา แห้งแล้ว แต่ว่าบ่ทันตายครับ <laughs> โอเค จวดจัดไปพี่น้องผม <laughs> ปนหนึ่งอยู่ดินี่ ดื่มมากกันมาท้องแดงเบิด โอ้ยเนาะ เอามา มา มา เข้ามา เอา มาพ้อของดีอีกแล้ว นี่ ตัวยังไง ปิงโคกพี่น้อง นี่อีกหัวหนึ่ง มีสองหัวเด้อครับเด้อ มีสองหัว ว้าว มันกัดบ่ มีสองหัวพี่น้อง นี่หัวหนึ่ง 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 นี่อีกหัวหนึ่ง มันสิกัดบ่วะ กัดบ่วะ จับหัวแล้ว แต่ว่ามื่นแฮงพี่น้อง กัดอยู่บ่พี่น้อง โอ้ ว้าว มีสองหัว <laughs> จักสิไปไส จักแม่นงูหรือขี้ไก่เดียน เออ บอย ไป พ้อแต่อิหยังก็บ่ฮู้มื้อนี้ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องผม ไปลุยปอบต่อ พุ้นพุ้นพี่น้อง แสง พี่น้องว่าคือผีเป้าบ่ ลงมากินน้ำนี่ อันนี้เป็นสาพี่น้อง อันนี้เป็นสา ฝั่งพุ้นก็เป็นสา แมบแมบอยู่พุ้นพี่น้อง พุ้น พุ้น แมบแมบอยู่พุ้นพี่น้อง แมบแมบอยู่พุ้น แมบแมบอยู่พุ้น สิลงมากินน้ำติล่ะ สิลงมาหากินปลา นั่น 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 อยู่ฮิมสาเลยนี่พี่น้อง อยู่ฮิมสาเลยนี่ อยู่ฮิมสาฝั่งผีป่าช้า นั่น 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 เป็นแสงลอยบ่ แม่นความบ่าวมีบ่ แม่นความบ่าวมีบ่ ตาย้านบ่หมู่เจ้าว่าบาดนี่ เออ เออ นั่น นั่น เออ นั่น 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 เงียบไป นั่น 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 ผีเป้าคักๆ ส่วนตัวบ่าวมีคิดว่าจั่งซี้ ส่วนผู้ใดสิคิดว่าจั่งใดบ่าวมีบ่ฮู้ เห็นบ่นั่น ฮอมสิลงมากินน้ำพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปลุยกันเลย เดี๋ยวเฮาไปลุยกันเลยพี่น้องผม จวดไป เอา หายแล้วบ่ หายละ นี่แหละคันพอสิไปลุย ลุย ลุย นี่น้ำ มันต้องลงมากินน้ำแน่นอน นั่น นั่นพี่น้อง เอ้ย ตาย้าน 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 ไส้งัวกับเหล็ก มื้อนั้นน้ำขุ่น มื้อนั้นน้ำขุ่น สังเกตดีๆ มื้อนี้น้ำอยากออกใสจักหน่อย มื้อที่เฮาไล่แสงแมบแมบมานั่นน้ำมันขุ่น บาดเดี๋ยวนี้น้ำมันใสแล้ว แสดงว่าบ่ทันเห็นโต อยู่ฝั่งพุ้น ฝั่งสุดหลอนเฮาพุ้นกะ กกไฮใหญ่ก็บ่ทันเห็นแสงอีหยัง บ่าวมีมาจอบอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว มาจอบอยู่หม่องนี้ประมาณเกือบชั่วโมง แล้วก็ลัดเข้าไปพุ้นไปจอบเบิ่งแสงบ่เห็นพี่น้อง เนี่ยที่มันเข้าหม่อง ที่มันลอยมาแล้วมันเข้าหม่องโกนไอ้ที่บ่าวมีเอาตับดัก เอาตับเอาโครงไก่ดักไอ้แส้น้อยไว้ นี่น้ำใส น้ำใส ปกติมันขุ่น มื้อนั้นบ่าวมีมาแยงเห็นบ่มันขุ่น บ่าวมีก็ย่างมาพี้ ย่างมาพี้ หมู่นี่น้ำ ทางลงน้ำ นี่ บาดฝั่งทางพี้ อุ้ย ขนลุกว่ะ นี่ โกนแส้น้อยมันมาฮอดพี้ โกนแส้น้อย เห็นบ่ สุดลูกหูลูกตาพี้ บาดนี้ นั่นกกยางใหญ่แบบตกน้ำมันน่ะ นั่นเห็นบ่น้ำมัน บ่าวมีก็เข้าไปส่องแล้วดิ เข้าไปส่อง เฮ้ย มึงลี้อยู่นี่บ่ จังซั่นจังซี่ บ่าวมีเข้าไปส่อง บ่เห็นอีหยังเลยพี่น้อง ก็เลยงง เอา บาดนี้เฮามาเฮ็ดไอ้ปฏิบัติการอันนี้ใหม่เฮา ปฏิบัติการอันนี้ใหม่ เดี๋ยวสิเอาไส้งัว เดี๋ยวสิเอาไส้งัวมาดักแส้น้อยเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด จากห้อยแล้วเฮามาลองเบิ่ง ดีดอยู่บ่อยู่อีกเรื่องหนึ่งเด้อครับเด้อ ขอให้มันดีด นั่นแปลว่ามีโตแล้ว มาทดลองกันก่อน คันซั่นเฮาก็สิเอาเบ็ดติดลวดสลิงมาใส่กัน ครับ สวัสดีครับ คือมันต้องฮู้ให้ได้ว่าตัวอีหยัง หนีบมือนี่แม่เนาะ หนีบมือแล้วดึงออกบ่ได้ เพราะว่ามือเพิ่นสิเป็นแบบไอ้เหี่ยวๆ ย่านๆ บาดถืกกับเหล็กหนีบจังซี้นะ เอาออกบ่ได้จังซี้ อยากเห็นภาพนั่นล่ะ ดึงกับเหล็กงือข้าง อึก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  ซอยแน่ ซอยแน่ ในว่าจังซี้โลด ไป ลุยเฮา ยอมเสียสละ แทนที่สิเอาไปขั่ว แทนที่สิเอาไปขั่ว เอามาล่อแขน้อย แล้วก็มาล่อผีโพง คิดเบิ่งส่ำนี่ล่ะไป หอมขี้เพี้ยคัก พุ้นล่ะ เอาจัดไป บ่วงกับพันลุ่มบุ่มอยู่เสียว เบิ่งบ่วงนี่ เดี๋ยวบ่ามีเฮ็ดใหม่ เฮาก็สิห่างขึ้นพี้ละ โพงพี้ โกนพี้ละพี่น้องพี้ เอาวางไว้ก่อนเลย วางไว้ก่อนเลยนั่น รอซะก่อน อันนี้วางไว้นี่พี่น้องนี่ นี่ โอ้ย หอมเพี้ย นี่ครับ นี่ครับ ของแท้พี่น้อง ของแท้แน่นอน บ่ต้องห่วง ใส่งัวมันหอม หอมขี้เพี้ย ตัวนี้เอาไว้นี่ ในโพงรอให้มันลงมา คันถืกกับก็สิดิ้นล่างางอยู่ละบ่ามีว่า เอามาแต่งบ่วงบาดพี่น้องผม พันลุมอุ้มเลย หลังจากที่แสงวาบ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 มานะ มันพันกันเลยแม่บ่วง เบิ่งติล่ะนี่ จัดไปพี่น้องผม จัดไปนั่นใส่ นี่บ่วง แล้วก็นี่บ่วง เอาให้เบิ่งกันเต็มๆ เนาะครับเนาะ ให้เบิ่งกันเต็มๆ เลยนี่ สองสั้น แล้วก็รองมาด้วยกับเหล็ก หม่องที่มันมาพักอยู่นี่ก่อนนี่ เอา ก็หวังว่าสิโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ ว้าว แต่ว่าบ่เห็นแสงแล้วมื้อนี้ ไปเก็บอุปกรณ์ไปพี่น้องผม จวด หวังว่าสิได้ผลเนาะพี่น้องเนาะ มีความหวังเด้ บ่มีความหวังเฮาอย่ามาเฮ็ด แล้วก็สิ่งหมู่นี้บ่เชื่ออย่าลบหลู่ ไปลุย